สวัสดีครับ
อะไรครับคุณปอน
อะไรครับคุณแฮม
คุณอย่าอ่อนให้ผมอีกแล้วครับ
อ่อน
ผมไม่ชอบ
ผมไม่ได้อ่อนครับ
โอ้โหคุณนะอ่อนกาก
โอ้
โอ้โห
คุณแฮมครับมันเปลี่ยนเป็นมีดเองอะ
ครับครับครับอย่า
แฮม
อย่าเถอะครับ
คุณแฮมครับขอเทคก่อนแป๊บหนึ่งอันนี้ยังไม่เอาจริงนะขอเทคก่อน
ครับ
ว่าว่าได้ยิน
แหม
ว่าว่าได้ยินเสียงเปล่า สวัสดีครับพบกับ คุณ คุณ เอฟ ที บี ที วี Gamer ครับ อืมโดนมีดคู่ครับโดนมีดคู่ของคุณแฮม คุณแฮมครับทำไมไม่พูดครับ
เปลืองน้ำลายครับเก็บพูด แล้วก็พูดเองแหละครับ เช็คช็อตไหม
ให้ช็อตนะ อืม
ใครเสียชีวิตวะ
เฮ้ยแหลกอะ ผมแหลกครับ
ใครเสียใครเสียชีวิตครับ
ผมผมเสียชีวิตครับมันแหลกครับเมื่อกี้เนี่ย โคตรแหลก
คุณกำลังดูข่าวอยู่แล้ว
ใช่ครับผมดูข่าวไม่ได้ดูเปิดไว้งั้น กลัวผีครับ กลัวผีครับ
Headshot
เอ้ย
headshot เฮ้ยกระสุนหมด เนี่ย มาครับคุณอ่ะ
ใส่กระสุนเสร็จยังครับ
มาแล้วครับ
วับเอ้ย แม่กดปาระเบิดเองเดี๋ยวขอปาระเบิดออกจากตัวให้หมดก่อนแม่ชอบไปอันอื่นไม่รู้เป็นเหี้ยอะไรครับ เดี๋ยว
ใช่
อย่าเพิ่งเริ่มนะ ขอปาระเบิดในตัวออกให้หมดก่อน รอก่อนนะครับ ขอปาระเบิดโอเคปาระเบิดควันออกเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนเป็น เวลาจริงแล้วไม่ชอบเปลี่ยน
เฮ้ยจะตก
ถ้าตกขึ้นไปเอ้ยมันเปลี่ยนเป็นมีดอ่ะเฮีย เปลี่ยนเชเอ้ากระสุนเสื่อมหมดอีกกำลังยิงได้
เออเหมือนกันเหมือนกัน
เอ้ยเอ้า headshot headshot ปะไม่เห็นหรอ
ไม่ไม่
ตัวคิดมันบังครับ
ผมรู้จักอ่อนๆให้คุณนะ
โคตรอ่อนเลยครับ
อ้าวอ่อนของผมอย่างนี้นะครับ
ใครอยากเล่นกับผมก็ add การีนามาได้
ใครอยากจะลอง ก็เข้ามานะครับ
เออ
ก็ถามก็ถามคุณปอนเอานะครับ
ครับ ชื่อการีนาผมอาเลยนะครับดูให้หน่อย
R A T T
งั้นเดี๋ยวจะให้
จีเอ
เดี๋ยวจะให้ไว้ทางใต้ description ครับ
ครับ ตรงไหนเนี่ยน้อย ตรงไหนวะเนี่ย
เสียยาวครับ
ว่ากระหลงผม กากหมาเองนะ
แล้วคุณโน้ตที่เนี่ยจะมา เขาไปไหนครับ
รู้มัน ชอบโกหกไอ้โน้ตอะ
เฮ้ยเอ้ย
อืมอืมอืมยิงไม่เล็งเลยยิงไม่เล็งเลย
เฮ้ยกระสุนแม่งหมด เออตายเลย เอ้ยทำไมผมกล้าขนาดนี้ ไม่น่าได้ ไม่น่าด้าน
ถาม
ผมได้ยินว่ายศดาวมันจะมีไอ้นี่ขาย
ถามคน
มันจะมีอะไรนะเขาเรียก ไอ้นี่ซองพวงขาย คุณแฮมครับไม่พูดเหรอครับ ไม่ได้ยินเสียง
พูด
ไม่เป็นไรครับ
ครับครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดให้ดังแล้ว
เอาไม่โนเอาคุณแฮมตายเหรอครับ
ฆ่าตัวตายครับ
โอ้โหจะจัดนะครับศพอยู่ ถนนข้างล่างครับ
แล้ววันนี้คุณเล่นถึงดึกได้ใช่ไหมครับ
ไม่แน่ใจครับ วันนี้ผมจะเอาอาทิตย์นี้จะเอาให้ยศยศอัพเลยครับ
จะอัพเลยครับทองทอง
ไม่ใช่ จะเอาสองบังให้ได้เลยครับ
ผมจะเอาสามบัง
สามบังทองอะดิ
สามบังธรรมดาเลยครับ
เหรอ อ้าวแล้วเมื่อไหร่จะจะสามบังทองแล้วก็ไปไหนต่อครับ
น่าจะเพชรนะครับ
เหรอ
ผมก็ไม่แน่ใจครับ แต่ตอนนี้ผมเจอคุณแล้ว
ผมก็เจอคุณแล้ว
ใช้โปเหรอใช้โปเหรอใช้โปเหรอ
เอ้ย ไม่ แต่อุ้ยเข้าประตูพอดีดีนะ ลืมยิงโปทะลุ เอ้ย
พวกคุณอย่าใช้ปลดมา
เอ้ยรู้แล้วทำไมยิงแล้วเก็บทำไงอืมยิงแล้วเก็บก็กดคลิกขวาแล้วก็กดตรงกลางสองรอบกดกดตรงกลางครับกดเมาส์กลางสองรอบครับ เอ้ย เอ้ย
โอ้ย เดี๋ยวเล่นเดี๋ยวเล่น อะไรธรรมดาบ้างนะครับ ช่วงนี้ไม่สบายครับ
ผมไม่สบายครับติดหวัดไอใส่คนนะครับโดนด่าไปรอบหนึ่ง โดน
ใครด่าครับ
โดน คนแถวเนี้ยด่าไปรอบหนึ่งครับ
ใครครับ
คนแถวเนี้ย
ทำได้เหรอครับ
เอ้ย โคตรแหลกเลยครับ
คอมคุณยังไม่ใช่คอมผม
ครับ
ซื้อรหัส เอ้ยไม่ใช่ แบบคอยซื้อคอมใหม่ดิ
ไม่เอา ไม่เอาครับ
ซื้อไม่ใช่เหรอ
เปลืองตังครับเปลืองตังครับ
ไม่ตังค์เลย
เปลืองตังครับ เอ้ย
เอายิงไม่โดน
เอ้ย คุณลองกดคลิกขวาแล้วก็ กดเมาส์สองรอบเลยครับมันมันจะเก็บให้เลยอ่ะแบบ ยิงเสร็จมันเก็บให้เลยอ่ะ
นะครับ
ลองเถอะครับ คุณเกิดยังครับ
ครับ
เกิดยังครับ
เกิดแล้วครับ
อยู่ไหนครับ
อยู่ข้างล่างครับ
ข้างล่างเลยครับ อี
มันแวบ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 
อีเอ้ยระยะไกลไม่ชอบครับ อืม อี <laughs> ไอ้ใจผิดกดตีน เออ จะจะเลิกอัดหรือยังครับหรือจะอัดต่ออีกสักนิดนึงครับ อัดหน่อยหรือเลิกแล้วครับหรือพอแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
เดี๋ยวเผื่อคลิปมันตัดนะครับขี้เกียจตัดต่อครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงครับ
ไปไหนครับ
ดูเฟซเดี๋ยวดูเฟซบุ๊กก่อน
เฟซบุ๊กคุยกัน ถามว่าเราอยู่ปออะไรนะครับ เราอยู่ปอ
พอเต็มกระดอยเลย
ปสี่ครับเราอยู่ปสี่
ผมอยู่ป หกนะครับ
อย่ามั่วครับปสี่ครับ
ป หกนะครับ
ปสี่นะครับ
เออเนี่ยป หก
เออเป็นอาจารย์ของห้องเลยครับ เสียงเหมือน
ต่อยได้แล้วกันล่ะ
เสียงเหมือนเด็กด้วยครับ เสียงผมเหมือนเด็กมากเวลา
ใช่ครับ
คุณแฮมครับ
อะไร
เวลาอัดต้องมีคำหยาบมั้งครับไอ้เหี้ย
เออ
ไหนไอ้สัตว์
เอาไอ้สัตว์
<laughs>
บอกกัน
เอาเอาใครมาอีกครับ
เดี๋ยว เอาเอาใหม่ ปอนจ้าปอนจ๋า